สวัสดีครับพบกับข่าวภาคค่ำนะครับ วันนี้นะครับเราวันนี้ขณะนี้เวลา สี่โมงห้าสิบห้า นาทีของวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้นะครับเราเราจะมาข่าวกันเรื่องงาน พี เอ็ม Open House สองพันยี่สิบสอง ในโรงเรียนชุมชนบ้านป่ามะม่วงนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราได้ทำอะไรหลายอย่างนะครับ อย่างเช่น อย่างเช่นเล่นกิจกรรม กิจกรรมหลายอย่างนะครับ มีของมาฝากด้วยนะครับ อย่างเช่นนี่นะครับป๊อปคอร์นแล้วก็มีเต้าหวยนะครับ ซึ่งซึ่งไม่รู้ว่าอยู่ไหนแล้วครับ เราเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าเราเราปห้ามันมีอะไรให้ซื้อบ้างนะครับ อย่างแรกก็คือนมชมพูนะครับ ราคาแก้วละสิบบาทนะครับ แล้วก็ข้าวโพดน้ำตาลมะพร้าวนะครับ ราคาถ้วยละสิบบาทเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมเหมาสองสองถ้วยนะครับ แล้วก็ซื้อนมนมชมพูอีกหนึ่งนะครับ เราก็เราก็ได้ชิมไปแล้วนะครับ มันอร่อยเกินนะครับ แล้วก็เราเราได้ชิมหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านญี่ปุ่น ร้านญี่ปุ่น ซูชิอะไรต่างๆนะครับ เราเราได้เห็นหมดเลยนะครับว่าอร่อยมากๆเลยนะครับ ซึ่งซึ่งวันนี้ซึ่งวันนี้เราเราได้เปิดพิธีโดยอัญชันคุดแก้วนะครับ แล้วก็พร้อมด้วยผู้อำนวยการจังหวัดตากนะครับ ผมได้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่ที่มานั่งชมเปิดพิธีนะครับ ซึ่งผมตื่นเต้นมากๆเลยนะครับถึงเพื่อนก็ตื่นเต้นนะครับ เพื่อนผมก็ได้เจอพ่อแม่ของผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ